สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ป่านและพี่เกดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ทั้งสองคนจะมาในเรื่องของสำนวนไทยน่ารู้กันค่ะ ซึ่งสำนวนไทยที่พี่ๆเอามานะคะ มีทั้งที่เป็นสำนวนสุภาษิตและก็คำพังเพยที่มีความหมายและให้ข้อคิดดีมากๆ เป็นทั้งคติเตือนใจได้ดีอีกด้วยนะคะ แต่จะให้ความหมายและให้ข้อคิดยังไงนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นน้องๆทุกคนต้องรู้จักความหมายของคำว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยก่อนนะคะ ว่ามีความหมายว่าอะไรกันบ้าง เราไปดูความหมายกันเลยดีกว่าค่ะ สำนวนนะคะหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่สืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ค่ะ สุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่สืบต่อกันมาช้านาน และมีความหมายเป็นคติเตือนใจค่ะ คำพังเพยหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว โดยกล่าวเป็นกลางๆ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่องให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ในวันนี้นะคะพี่ๆหยิบยกมา สาม สำนวนด้วยกัน เรามาดูสำนวนแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สำนวนแรกก็คือ สำนวนหน้าไหว้หลังหลอก มีความหมายว่าต่อหน้าทำเป็นดีแต่ลับหลังกลับคิดร้าย น้องๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงมีสำนวนนี้ขึ้นมา นั่นก็เพราะว่าเราไม่ควรไว้ใจใครง่ายเกินไป เพราะบางคนต่อหน้าเราทำดีพูดดีกับเราทุกอย่าง แต่ลับหลังเรากลับพูดให้ร้าย เราจึงไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากเกินไปนะคะ
ท่าดีทีเหลว มีความหมายว่า มีท่าทางดีแต่ทำอะไรไม่ได้เรื่อง เพราะว่าเราไม่ควรตัดสินคนอื่นหรือมองคนภายนอกค่ะ เพราะเรายังไม่รู้จักคนนั้นดีพอ บางคนแต่งตัวดูดี ก็ใช่ว่าจะนิสัยดีเหมือนการแต่งตัว เราจึงไม่ควรตัดสินคนที่ภายนอกนะคะน้องๆ ลิงได้แก้วหมายความว่า ผู้ที่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่มีค่าที่ได้มาค่ะ หรือสิ่งที่มีอยู่นั่นเอง เพราะคนเราส่วนมากจะรู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ก็ต่อเมื่อเสียของสิ่งนั้นไปแล้ว เพราะไม่งั้นไม่ว่าอะไรก็ตาม เราต้องดูแลรักษาให้ดี เพราะตอนที่เสียมันไปแล้ว เราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจและเห็นคุณค่าสิ่งนั้นทีหลังค่ะ สรุปนะคะน้องๆ โดยทั้งสามสำนวนที่พี่ๆเลือกมาในวันนี้ ก็จะมีการเตือนสติในการคบคน การเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น หรือสิ่งที่มีอยู่รวมไปถึง อย่าไว้ใจใครง่ายๆ เกินไปนะคะน้องๆ สังเกตไหมว่าแต่ละสำนวนจะมีความหมายแฝงเตือนสติเราได้ดีมากๆ โดยใช้การเปรียบเทียบนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้พวกพี่สองคนก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะชอบสำนวนที่พวกพี่นำมาให้วันนี้นะคะ วันนี้พวกเราต้องไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ